วิดีโอนี้มีเนื้อหาภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ดีตีนแดง ลูกเล็กเด็กแดงควรดูพร้อมผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก ขอบคุณครับ
ตกเอาเลยน่ะ หัวน้ำลง
อืมทำอะไรเลย แต่ใบไม้
โคตรแก่นแล้วเท้าเหม็นเนาะ
อืม
เดี๋ยวพอพอถึงตรงนั้นเอ็มวิ่งลงเรือไปเลย วิ่งขึ้นโคตร
บางท่อนที่มันเปื่อยแบบ
มึงอย่าไปหามีอยู่ปะ
ได้อยู่สองสามตัวมั้ง ตัวแรกอะหลุบไปเลยปุ๊ดไปเลย
ที่นั่นตรงนี้นี่ป่ะ
คนคู่มันคู่นี่ ดึงเรื่อยกระตุกเลย
หนึ่งคำอ่ะ
หนึ่งคำ
เออเออเออ
หมดแล้วนะ
เออเนี่ยพอได้ปล่อยหมดเลย
อืมหมดก็จับแค่สุดแน่บอส
อืม
เฮ้ย
นี่ต่อยเรือทิ้ง
อุ๊ย เสียเตาเสียเตาจะเข้าป่าป่ะน่ะ
เขาอะ
ไม่อะ
ก็ได้ตัวเดียวนะ
เออ
มีตรงนี้อีกตัวเนี้ย
เออนี่พอเห็น
เนี่ย
นี่ไปจวงเสียเตาเจ้า
สองแต้มครับอวนขาดลุหมดเลย
เฮ้ยวัดเอ็มวัดเอ็มจะหลุดป่ะ ติดแต่หัวป่ะหรือมันเข่าไปแล้ว
นี่ปลาอะไรปลาบอกอะ
ตัวใหญ่อะ
เซ็งเลยนะ ที่น่าจะปลดที่แรก เซ็งแหละ แต่เสาหลอกเนี่ย
เสียเตาตอนมวยฮะ
อืม
เขาปลดก็เสร็จสาวมึนเนี่ย
เนียนเลย
โอ้ยตัวโคตรใหญ่
มันจะไปขาดได้แง่ด้วย
โอ้ยนะตัวใหญ่นะนี่มันติดกับหัวเองอ่ะ
สองตัวกดเถอะ
โอ้ยไข่เต็มท้อง
วิ่งไปบนแล้วมั้งจาน
คนไหน
นู่นหรือแปลงหลาง
ไม่รู้อ่ะ ไปตรงไหนไอ้ตรงที่เยอะๆนี่เหรอ ตวงนะ
สองสอง หนุนเออนู่นอะไรปลา
สองสองเมตรอะ
แดงว่าฝูงนี้เหลือสองตัว
ปาด